โอเคนะครับพบกับผม JacKle Gamer อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อจาก part 4เลย อัดรัวๆ
นะแล้วก็อยู่กับ SCP Channel เหมือนเดิมนะฮะ
ไอหัวเหลืองนะ
พี่ระวังข้างบนนะ ไอหัวเหลืองอะไรอ่ะ พี่รู้ว่า skin นี้ผมเอามาจากไหน
เอามาจาก ใคร
ผิดผมคิดเอง ผิดผมคิดเอง แต่จริงอันนี้มันเป็น skin ที่ผมเล่นในโทรศัพท์
เอ้ยเมื่อกี้แบบ เนี่ย แบบว่าตอนน้องพูดว่าผิดผมคิดเองไง
อืม
แล้วตุ๊กแกก็ร้อง แต่พี่คิดว่าตุ๊กแกมันพูดแบบนี้ผิดผมคิดเอง fucker
<laughs> ตุ๊กแกร้องจะร้องขอโทษ
เฮ้ยลองคิดดีๆดิมันจะใช่เลย
เฮ้ยพี่ผมเจอเขตแดงอ่ะเจอเขตแดงด้วย
ฮะ โอเคขอลง
พี่เจอยังเขตแดง
dungeon เลยนะครับ part 5กะว่าจะลง dungeon นี้นั่นแหละ คงไม่ม
ก็
ี หัวแบบสปินให้เราพุ่งขึ้นมานะ
เอ้า ได้ประตูได้ของอะไรเฉยเลย
โอเค
TP แดง
ก็ก่อนที่น้องจะมาพี่ใช้ไดนาไมต์บึ้มไปเยอะเลยไง
อ๋อ พี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ อ้าว
อ๋อนึกว่าจะลึก
เฮ้ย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 โอ้โห ดุ้งหู
โอ้ โหแม่งแบบกระโดดบึ้มลงไป
แม่งอย่างนี้ก็เรียกว่า takedown ฮะ
แบบโดดใส่แบบตายเลย
takedown ซอมบี้แม่งเหี้ยมาก
takedown ได้เฮียมาก
ต้องหลุดหน่อยฮะไม่ไหวแล้วจริงๆ
มันเกินคำบรรยายไง
ใช่เพราะแม่งเพราะ
เก็บหีบด้วยของในเทมก็เหลืออีกนิดหน่อย
เฮ้ยพี่ระวังข้างล่าง
โอ๊ย ไอเนียนไอ้ชายโอ๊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 ยอยากใช้ นี่ใช้คืน ไง
<laughs> เฮ้ย
ไอ้ warrior
วันนี้เราต้องเจอธนู
แองกี้โบนอ๋อนึกว่า Angry Bird
พี่ดูผมคิวเองขอคิวขอคิว Angry Bird เดี๋ยว
ออกไปนี่คือพลังที่โหดเหี้ยม
เกี่ยวอะไรกับ Angry Bird
อำมหิต
พี่เป็นคนลุยนะเดี๋ยวผมเป็นคนปักท็อต
เดี๋ยวละกันเพียบหนึ่งขอเซต ปุ่มไว้ก่อน control
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
mana heal
ชิบหาย
mana heal ตัวไหนดีวะตัว F FTB กันเลยทีเดียว นะ
FTB 108ช็อปไม่เกี่ยว
ถ้าจะให้ผม cast ไหมครับก็อย่าเพิ่งนะให้จบซีรีส์ Terraria ก่อนทำแน่นอนไหมครับอะ
นะ กับใครเอ่ย
แต่ไม่รู้ว่าจะมีไอ้หัวเหลืองมาไหมก็ไม่รู้หนามนะระวังหนามโอ๊ยบอกระวังอย่างที่กระโดดเตะ
คนเดียว
ไม่รู้ว่าจะมีไอ้หัวเหลืองมาด้วยไหมนะ FTB เพราะเราก็
FTB 108ช็อป
ระเบิดเหรอเอ้ยลืม เพราะเราก็โอ้ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย กินเห็ดมาริโอแป๊บ
FTB ถ้าถามว่ามี ID แท้ไหม ไม่ครับ แต่ว่า
มี
ID แท้มี ถึงไม่ใช่แท้แบบมือหนึ่งแต่เป็นมือสองนะ
ของมือสองใช่
ซื้อได้ในเว็บใน Facebook นะ ก็รีวิวของเขาเลยนะ
พี่ทำไมผมขุดไม่ได้
เป็น ID แท้มือสอง50ทูนะ
ของฝากใช่ปะ
แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะว่ามันเข้าไปในเซิร์ฟออนไลน์ได้ไหม แต่ถ้าจะเล่นแต่เล่นตัวเกมนะได้เหรอ
ได้ได้ได้พี่ผมเคยลองมาแล้ว เออได้ได้ผมเคยเอาไปเล่นใน เซิร์ฟแมปเพก
โอเค ได้นะครับ แล้วก็
พี่ไปเดี๋ยวผมรอ ผมรอผมรอ
ไม่เป็นไร TP
ก็ผมรอไง แต่ผมไม่รอพี่ผมก็ไปแล้ว
นะ ก็ ตัวเกม FTB บอกได้นะครับว่าจะ
เฮ้ยชิบหาย
ให้ผมเล่นแบบอะไร
อาเบะ
หรือจะ นะเมื่อกี้เสียงอะไร
อาเบะฮะอยู่ดีย่องมาข้างหลังโอ้ยชิบหายชิบ
อู้ชิบกายเร็ว
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีกุญแจมีกล่องทองด้วย
พี่มีกุญแจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของดีด้วย โอเคโอเค พี่มีที่ขุดอย่างอื่นไหมพอที่ขุดอย่างอื่นไหมผม
เฮ้ยเงินพี่อย่า
พี่เอาไปเถอะผมไม่เอาหรอก
ไม่มีที่ขูดไม่มี โอเคมีอะไรครับโอ้ คาตานะน้ำ แล้วก็ยา
ขอ
นิดหน่อย แล้วก็เงินนิดหน่อย
เฮ้ยข้างล่างไม่อยู่แล้ว
ก็ทอช
นี่มันเถื่อน
ที่นี่อยู่ไม่ได้มันเถื่อนใช่ไหม โอ้ยอยากจะโดนหัวกะโหลกใช่ไหม เฮ้ยเอ้ย
ข้างหลัง
golden key
ผมใส่ archer นะ ผมใส่ archer บอกเลย
ขุ ดเชสกลับไปด้วย เราจำเป็น
<laughs> เฮ้ยจะ เกือบ
ขุดสวิตช์มันออกแล้วก็แล้ว
อืม
เออ
พี่ระวังเออพี่ไอตรง water เนี่ยไอตรงเทียนน้ำเนี่ยมันทำอะไรได้
ว้า มันเสียเที่ยวที่ขว้างระเบิดลงไป
ไอเทียนแท่งเนี่ย สุดๆผมขว้างด้วย
ระเบิด
โทษที
<laughs> ระเบิดกาวใช่ไหม นั่นไง
อืม
จุกไหม
ลืมผมครับหมดเลย เอาหมดเลย ชิบ
โอเคมานาเก็บหน่อยฮิวมานาตัว
ขอผมครับ
F โอเคใช้ได้ใช้ได้
พี่ว่างๆแล้วก็ขุดหนังสือไปด้วยก็ได้นะ
ฮิวเลือด เออวะ มันทำอะไรได้
หนังสือก็เอาไปทำหนังสือไงหนังสือเวทอะ
เออวะ
หนังสือเวทไงโหผมเล่นเกมนี้มานานแล้ว
ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆนะ 18 เมล 16 เมลเฮ้ยแรงอยู่แต่
นะ
knockback ไม่มีเลย
เราไปอุ้ยพี่แต่มันใช้มา
เฮ้ย
นานนะ
แรงอยู่นะแต่ knockback ไม่มีเลยตบไม่กระเด็นเลย
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่มันแรงพี่เราเอาความแรง
แต่ถ้ามันตบไม่กระเด็นมันก็วิ่งมาหาเราได้อยู่ดีนะ Knockback ลบ20%เอาจริง ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
แต่ถ้าให้ผมแต่ถ้าให้ผมทำมันก็คุ้มนะ
เออเอาไปอัปเกรดได้นี่หว่า
ไปเสกอะ ไปเสกเป็นหลักเล่นแต่เราเอ้ยแต่เราต้องไปเปิด jungle นี่ก่อนนะพี่เอ้ยเราไปเปิด jungle แล้วก็ต้องไปหา jungle
เนี่ยใน dungeon นี้มันจะมี NPC Goblin ใช่ไหมนั่นแหละเอาตัวนั้นมาแล้วเราจะอัปเกรดอาวุธได้
อืมเฮ้ย กอบกอบลินมันต้องถ้าหาในนี้ไม่เจอก็มีในวัดนะพี่
ฮะ
ในวัดก็ใน jungle ไงมันที่มันจะมีวัดอะแล้วทีนี้ golem อะ golem อยู่อะ
อ๋อ เฮ้ยอย่าให้เป็นอย่างนั้นดิ
เอ้ยพี่แต่มันก็มี
dungeon golem อะปิดซีรีส์นะ
แต่มันก็มีโอกาสอยู่นะ แต่จริงดัน golem มันก็โหดนะโหดมาก
เออมันโหด
สุด
เฮ้ย
ๆสุดๆอะโหดสุด
Jester Arrow เอาไปใช้เลยเป็นของธนูดาว จะเอาไหมเนี่ย
ๆของผมเองของผมเองพี่อย่าเพิ่ง หรือชิบหายมีตัว
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บหนัก
แม่งใช้เวทยิงทะลุอะ
เอ้ยทะลุได้เหมือนกัน
นั่น
อ๋อกดชิปเพื่อถือท็อตแบบทันทีโอเค get ละ อ๋อใจเย็นไอ้ชัย
เอ้ย ให้ผมเล่นนี่
พี่ไม่ get ชื่อเองจริงว่ะ
ชื่อบิวฮะชื่อบิวชื่อบิว
บาจิบิวจาเออแม่งจำยากอะ
ชื่อจำยากเหรอ
กะว่ารายการนี้จะลดคำหยาบแต่คงทำไม่ทันแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวค่อยลด ไปทีละนิด
พี่ระวังตายห่านะ
ไม่เจ็บเลยสักนิด
ไม่ ผมเห็นเลือดพี่นอน เฮ้ยประตูสวยพุดกลับเถอะ
อุ้ย
กลับบ้าน พี่ระวังตายห่านะผมย้ำยายก่อนนะ
อะ จะหลบโดนหนาม
ชิบหายแม่งล้มพี่จะตายห่าแล้ว เร็วๆตายห่าเนี่ย
เออเวทก็แรงอยู่นะ
มันใช้มานาไหมพี่
ใช้เยอะเลยแหละ เปลืองอ่ะเปลืองสุดๆแต่แรง status ก็
พี่ถ้าเราเจอขวดมานาก็ดีนะ หมายถึงไอ้เป็น
เก็บไปแล้วพี่เก็บไปแล้ว
ไอ้ที่ไม่ไอ้ที่มันเป็นสมบัติอะ
ยังไง
ไอ้ที่เป็นของใส่อยู่ว่า
อ๋อ
มันจะมีอยู่
อันนั้นเอง โอ้ นะ
มันก็จะ พี่รีบมานะ ก่อนกับพวกมันอยู่
โอ้โห รู้สึกว่าต้องก่อบล็อกขึ้นอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
ชิป
ชิปกายแล้ว
ผมจะเคลียร์ข้างล่างให้นะ โอ้มันเยอะอะมาเยอะมาก
โอเค
บอกเราของกากนั่นแหละ
สวิตช์ไฟก็เปิดหน่อย
เฮ้ยไม่อย่ายุ่งกับกู เอาไป
ไปทันแล้ว ถ้าเราใช้เวทฆ่าพวกมอนมันก็จะ drop mana ชดเชยให้ด้วยนี่ ก็ถือว่าดีอยู่ นิดหน่อย
คิดว่าคุ้มค่าที่คู่ควรอยู่นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย โอเคละ
วิ มีโกลเด้นพี่เปิดผมปักท็อต
เย้ ได้ปืนฉีดน้ำ
เอามาทำติกอะไร
โบนเวลเดอร์
ปึ๊บ
แล้วก
ค้อ็น
แท่งอะไรไม่รู้สีเขียว เก็บไปด้วยดีกว่า เก็บของไปไว้เยอะดีกว่า ขุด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 
ไป
ด้านบนมีอะไรไหม
ไม่มีครับผมเก็บหมดแล้ว มีขวดยาอยู่ผมโดแล้วพี่คงไม่ใช้หรอกนะขวดยา เฮ้ย เฮ้ย เห็นอะไรไหมฮะ
เห็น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 อะไรวะเนี่ย
ผมขอ
ควิก ควิกอะไรเนี่ย ควิก นาซา มูฟเมนต์สปีด ของพี่ก็เต็มแล้ว
พี่จะเอาไปก็ได้นะ เฮ้ยพี่ผมมีเนี่ยเฮ้ย มี golden key ว่ะ
โอเค เอาไว้วิ่งไง
พี่ผมมี golden key ว่ะ พี่ช่วยปกป้องผมให้หน่อยนะ
<laughs> เหมือนเยี่ยวรถ เฮ้ยแต่แรงว่ะ อ้าวอ้าวเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ฮอ
อะไร อ้าวชิบหาย พอดีผม
อ้าวออกไป
อัดอยู่ <laughs> เยี่ยว พลังเยี่ยว
<laughs>
นะ พี่เอาพี่เยี่ยวรถไปนะเดี๋ยวผมจะปักครับ ไปที่แผนที่
เฮ้ย เฮ้ย ช่างไฟช่างไฟ
เฮ้ย
ช่างแอร์
ทั้งแอร์โอเคมาดูสิ เฮ้ยพี่ข้างล่างระวังตูด รักษาชีวิต NPC ด้วยนะฮะ NPC ดูสิ
โอ้
ขอนี่เลย อันนี้ว่า White Cutter เออนี่แหละ White Cutter ขอ White Cutter ให้เร็วแค่นั้นแหละ
เอาไปทำไม
ก็จะได้มองแล้วตรงไหนไม่มีวงจรบ้าง
ก็แถวแถว อ๋อ เอาไว้ดูกับดักธนูเหรอ
ใช่ไปดูกับดัก เนี่ยผมเล่นมาบ่อยผมรู้ฮะ
อ๋อ ศึกษามาเยอะ
ใช่ศึกษาเรื่องนี้มาเยอะนะจะเอ้ยกดผิด ชิบหาย ชิบ รู้สึกเป็นอัศวินไงไม่รู้ครับมาปกป้อง NPC
NPC ผู้หญิง
อืม
อ๋อของอะไรเหมือนมาปั๊มเงินก็เยอะดิ
พี่ผมมี
อุ้ย
golden key ด้วยนะพี่เอาไหมเอาจะตายหาด้วยเหรอ
โอ้ โห โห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  ใจเด็ดใจแม่ง damage เยอะเกิน ได้ลูกตุ้ม
เฮ้ย โอ้โหลูกตุ้ม Wrecking Ball I can't be doing ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ในของโหดเยอะแยะเลย
จะตายห่าแล้ว
อ๋อ รู้สึกคุ้มอ่ะลงมาทีนี่คุ้มอ่ะ
รู้สึกคุ้มค่าที่คุณคู่ควร
เออแล้วก็ได้ตุ๊กตาของ NPC ด้วย เอาไว้ไปทิ้ง
เฮ้ยเอาไว้
ลงในลาวา
ล่าบอสเอาไว้ล่าบอสแล้วก็ทำดาบอิจิโกะฮะ
อ๋อดาบใหญ่ๆเลย
ใช่เทศกาลเทนโช
<coughs> อะไรแองกี้โบน
อังใคร อังไม่บังใคร
กระดูกแห่งความโกรธ
พี่ระวังนะมันไอ้ที่ คือผมเป็นโล่ไงให้พี่อยู่รอด ดำรงชีวิตต่อไป
โอเค มีหมดเลยเว้ย มานาน้องเท่าไหร่ตอนเนี้ย
มาหน้าเหรอมีแค่อันเดียวฮะไม่ต้องสงสัย มีแค่ 20ฮะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
4 6
เฮ้ยโกลเด้นคีย์เก็บไปเลย
อืม ปึ๊บ ยังจะโดนอีก ยังฮุกไม่ติดใช่
รู้สึกว่า knockback แรงอยู่นะ
น็อกแบ็ก อะไรฮะหนังสือพี่เหรอ
ไม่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  ลูกตุ้มเนี่ย
อ๋อ โอ้โหลูกตุ้มลูกตุ้มสีฟ้าเชดโด พี่ผมมียามานา
ยูโดสีฟ้า
ผมมียามานาให้ด้วยเอาไหม
โอเคสีต่อไปอย่าให้เหลือ
ของเริ่มเต็ม ของเริ่มเต็มตัวแล้ว อุ้ยลงมาที่นี่คุ้มไหมฮะ
ลึกลงไปลึกลงไป
ลึกลงไป
มีไข่อยู่ <laughs> โอเค ต่อไปต่อไปวิ่งต่อไป อย่าหยุดยั้ง นะ
เจอเปียโนด้วย โอ้ยมาขายโรตีเลยแถวนี้เนี่ย ปี๊บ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 รำคาญ
<laughs> โอ้ย
ทุกทีอะพี่
เจโด
ทุกทีพี่เวลาผมอัดอะ
ฮะ
เวลาผมอัด
มันต้องมีอุปสรรคใช่ไหม
ครับ ใช่พี่ถ้าพี่ดูทุกคลิปนะ ส่วนใหญ่นะปี๊บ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 
ปีปีปี นั่นแหละ
อัดเพราะ
เฮ้ยเราก็ว่าเขาไม่ได้นั่นเป็นชีวิตของเขาธุรกิจของเขาไง
ส่วนใหญ่ผมอัด ผมอัดตอน1 ทุ่มไง
วัดนี่ 1 ทุ่มเหรอเออไม่ง 1ทุ่มจริงด้วย
ปกตินะตอน 1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งปกติอัดตอนเฉพาะ1 ทุ่มตลอดเลย เกือบทุกครั้งอ่ะเอ้ยไม่เกือบทุกครั้งเลย เออเกือบ ไม่ทุกครั้งเอ้ยเกือบเออ
สวิตช์สวิตช์สวิตช์ด้านหน้า
เดี๋ยวเพิ่งดูสิโอ้พี่ระวังข้างหน้านะ ถอนแป๊บ
โอเคเหยียบได้
<laughs> สบายไหม อยู่
ตัดแล้ว
อยู่กับผมสบายหน่อยไหม
เฮ้ย potion อะไรขอกินเลย
นี่
อ๋อสว่างขึ้น
กินเลยฮะ
night vision
โอ้ night vision สบาย
สบายแล้ว
ขี้โกงขี้โกงมี night vision คนเดียว ลงล่างไหมพี่
โห
รู้สึกว่า
ด้านบนมีแร่
รู้สึกข้างบน
แร่อะไรวะขุดยังไม่ได้หรอกเชื่อเหอะ
เฮ้ย พี่ผมขอเปิด golden key เดี๋ยว
มีอะไร
เฮ้ย มียากลับบ้านนะแล้วก็มียาอะไร
อย่าละในก็
พี่กันให้หน่อยนะ เฮ้ยชิป
ทิบไก่แล้ว
พี่ผมจะใช้อ๋อ
ฮะไหนขอพี่ขอดูหน่อย
สงสัยคอมโบ
โอเคเอาที่ฉีดน้ำไป
มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไหน
พี่ขอเอาไอ้นี่แล้วกัน ส่วนดาบก็เอาคาตานะไป เอาไปดีคาตานะโยนให้เรา
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
โอ้ย
ชิบหายพี่ผมจะตายหาละ
เย้
ตายด้วยระเบิดตัวเองอะสกิตตี้แกรเนต
ทีพีมาเร็ว
สักครู่สักครู่
เอ๊ได้อาวุธกินเกียนละ
เชื่อ เฮ้ย โหมาให้ผมผจญภัยอยู่คนเดียว
ข้าคือเงาของ เอง ทำไมโลกนี้มันกลับได้
ตัวอะไรอะเนี่ย อ๋อตกใจหมดเลยเล็ง
ทำไมโลกมันกลับด้าน
เล็งอยากกราวิตี้ทำไมฮะ
เพิ่มกด เออโอเค นึกว่า เผื่อใช้โอ้ knockback ดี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  แต่ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ไง
เฮ้ยพี่ระวังข้างหลังนะเดี๋ยวผมคิวให้ไม่ต้องห่วง พี่ไม่ต้องระวังหรอก เพราะแม่งเล็งผมแล้ว ชิบหาย
ได้ตีผ่านผนังได้ด้วย
ตุ้ม
โอ้เยอะเยอะเยอะมันเยอะจัด
เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยนะสักครู่เดียว ตัวเสือก โอ้ล่วง
โดนน้ำเต็มเต็ม
รู้สึกพานี้มันร่วงๆนะพี่
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยพี่ก็จะตายเหมือนกันเนี่ย
ชิบหาย ปักท็อตแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งใจเย็นๆดิ <laughs> อย่าเล่นเลยอย่างเงี้ย พี่
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
น่าจะลำบากขนาดนี้นะ
ทำไม มันเป็นหลุมด้านบนนะ รู้สึก อยู่ยาก
รู้สึกเซ็กซี่อู้หูอย่าเพิ่งลงนะพี่อย่าเพิ่ง
กระจายโดนทีกระจายบอกไว้เลยบอกเลยนะที่นี้โดนทีนี่กระจาย
เห็นใช่ไหม ชิบหายสติแม่งระเบิดกาว ชิบหายพี่ข้างหลัง ตกใจหมดนึกว่าตัวเองมีปืนอยู่ <laughs> แม่งมืดอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยจะตายห่าแล้ว ก็จะ รอดไว้นะครับ
พี่ก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมี potion ใหญ่อยู่ ขวดใหญ่ ไปทางไหนต่อเนี่ย มันโลกมันกลับด้านนะ
พี่อะ พี่
ฮะ
เอายามานา
mana potion โอเค thank you
ผมเอาของทิ้งแป๊บ
ดูลาดราวดิ เฮ้ย ใช้เวทนี่ดูลาดราวได้เนี่ย แล้วก็ติดพิษ GG
พี่ผมอันนี้ผมมาทักคนละทางกับพี่นะ จีครับ
อย่าตายล่ะเฮ้ย ทางพี่มันตันแล้วแต่ว่ามี golden chest
เออพี่มี golden key ไหม
มีเยอะเลยแต่ว่า ขอใช้แล้วกัน
โอเคพี่ใช้ไปเลย
เฮ้ยได้ handgun
งานกัน ปืนอะไรฮะ
ปืนพก
งานการสี <laughs> มันเป็นปืนพกอะไรล่ะผมรู้ว่ามัน handgun ชิบหาย
กระสุน
ลืม พี่ นึกว่าตาย นึกว่าผมตาย
เย่กระสุนไม่มีเลย handgun
ไปทำแม่ bullet อะ หรือว่ารอ NPC
ต้องรอ NPC
ลืมไม่ได้ว่า bullet ทำไม่ได้
Final Bullet
ชิบหาย
คือคงมีคนเคยเล่นนะ
Final Bullet เกมอะเกมอะไรเฮ้ย
เป็นเกมแนว FPS
ข้างนอกมีดาวข้างนอกมีดาวอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปหยิบดาวแป๊บ
มีดาว
มีดาวชื่อคุณ
ชื่อคุ้น
ลืมละช่างมันเถอะ
ๆ <laughs> ช่างมันเถอะ
เอ้า ทิส เดี๋ยว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จบเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อ
เออพี่ก็จะเปลี่ยน
ใหม่ เพราะอะไรรู้ไหม
อยาก
ชื่อแม่งยาว
เดี๋ยวกดพอสแป๊บหนึ่งโอเคนะครับเป็นกลับมาที่บ้าน
<laughs> นะก็เบื้องลงเบื้องหลังอะไรก็ดูจากที่หน้าผมได้นะ
<laughs>
<laughs> เพราะส่วนใหญ่ก็ถ่ายเบื้องหลังไว้เต็มเลย
ไม่ได้คิดแผน
เสียงใคร
จะแคสอะไรยังไงสด พูดง่ายๆคือสดคิดสด
ใช่สดๆอย่างเดียวฮะสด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 ๆอย่างเดียวฮะคือผมเป็นคนชอบของสดนะฮะเอ้ย
สดไม่มีถุง
สด สดเราไม่ใส่ถุงนะฮะเอ้ย
<laughs>
ติดเลทแล้วเนี่ยหรือไม่ได้ติดเลทแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
สุดๆ
เออ NPC มาใหม่
ตรงไหน
NPC ขายอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหน ขายตูด เฮ้ย
NPC ตูดที่หนึ่ง
ได้ประตูได้ ตูดที่หนึ่ง เล่นกูเลย พี่นี่ห้องผมนะอย่ายุ่ง
จะยุ่ง
<laughs> ผมมีห้องส่วนตัวแล้ว
จะยุ่ง
จะเห็นไหมห้องผมใหญ่นะ ประตูเปิดไม่ได้ชิบหาย
NPC เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มดีกว่ามั้ง
พี่เอาไวน์คัตเตอร์ไหม ไวน์คัตเตอร์
น้องเปิดเทอมวันไหนเนี่ย
เปิดเทอมวันที่18ฮะ
อาทิตย์หน้า
ไม่ใช่อาทิตย์หน้า อีกหลายอาทิตย์
โอ้ยเบื่อโรงเรียนพี่เว้ย
ใช่ไหมพี่เปิดอาทิตย์หน้า
เออ
ชิบหาย
แม่งปิดก็ปิดช้าแม่งเปิดก็เปิดเร็วโอ้แม่งโคตร
เฮีย
เออนั่นแหละ
<laughs> ผมรู้พี่พูดอะไร
นั่นแหละ นะ
รู้แล้วเอา
ก็ part นี้ก็ อะไรไร้สาระเยอะมากไม่มีสาระอะไรเลยคือเหมือนมานั่งฟังผมบ่นเฉยๆนะ
ชิบหาย แล้วท่านผู้ชมบอกว่า
ไว้ part หน้าจะหาอะไรมาทำให้มันสนุกสนานกว่านี้นะ
นี่กูได้ อะไรจากสาระมาดูกัน
ก็ ขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า ถูกใจก็ กด sub ตะไคร้ <laughs> subscribe เอง
ช อบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าใครกด subscribe นะเย่โอเค
โอเคนะครับ
นะแต่ผมยังไม่ปิดนะขี้เกียจปิด
ก็ เฮ้ยปิด part
ขี้เกียจจริงๆโอเคฮะ
ปิด part ปิด part พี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 
ก็ ลืมมา
มาเอกลักษณ์ของเรานะ
แป๊บนึงเตรียมของแป๊บนะ
โอ้ย ยิบ
ชิป
กายแล้ว
ขี้โกงขี้โกงอ่ะ เล่นอะไรเนี่ยขี้โกง
โอ้ย
ผมมีฉี่นะ กินเห็ดมาริโอแป๊บ
โอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยใจเย็นแม่ง60 60 60 60
โอ้โห จะหนีทันไหมเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ติดตามอีก
จนมุมแล้วสินะ
ไม่หรอก
เอา เราไม่ต้องใช้ยา
โอ้โหยังจะตายอีกโอ้ยตาย
เย้
ขี้โกงอะ
winner
Winner winner
ก็ขอปิด part เพียงเท่านี้นะครับนะ
winner